สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สาระ Story สาระดีๆที่จะส่งมอบให้กับทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยกันนะคะ ว่าเราควรทานไข่ไก่วันละกี่ฟองถึงจะดีต่อสุขภาพ เมื่อพร้อมแล้วมารับฟังกันเลยค่ะ เราก็เป็นหนึ่งคนที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าเราสามารถทานไข่ไก่ได้วันละมากกว่า1ฟอง แต่หากโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราควรทานไข่ไก่ได้แค่วันละฟองเท่านั้นแล้วบางคนก็ได้ยินมาอีกเหมือนกันว่า ความเชื่อนี้ไม่จริงเสมอไป แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยได้ยินกันมาว่าอย่างไรบ้าง เรามาดูกันว่าทำไมไข่ไก่ถึงต้องจำกัดจำนวนฟองในการทานในแต่ละวัน ไข่ไก่ โปรตีนหาง่าย ราคาไม่แพง ทานง่าย รสชาติดี และปรุงอาหารได้อย่างหลากหลาย เป็นที่ชื่นชอบของทุกเพศทุกวัย จึงเป็นหนึ่งในอาหารโปรดของใครหลายๆคนจนทำให้เผลอทานเข้าไป และลืมไปว่าวันหนึ่งเราสามารถทานไข่ได้มากเท่าใด ถึงแม้ว่าไข่ไก่จะมีโปรตีนและสารอาหารอื่นๆที่ดีต่อร่างกาย แต่ก็ยังแอบแฝงไปด้วยคอเลสเตอรอลที่เป็นสาเหตุของโรคร้ายหลายๆอย่าง เช่น คอเลสเตอรอลในเลือดสูง โรคอ้วน ไขมันพอกตับ และอื่นๆ ดังนั้นจึงมีความเชื่อกันมาตั้งแต่อดีตว่าเราควรทานไข่ไก่ได้แค่วันละ1ฟองเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเราทานไข่ไก่มากจนเกินไป จะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่นะคะ ถ้าในแง่ของปริมาณคอเลสเตอรอลที่ได้ มีงานวิจัยหลายฉบับออกมาว่า ปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายที่สูงเกินไป ส่วนใหญ่มักมาจากการสร้างขึ้นเองในร่างกาย มากกว่าอาหารที่ทานเข้าไป ดังนั้นถ้าจะพูดว่าทานไข่ไก่มากๆ คอเลสเตอรอลในเลือดจะสูงขึ้นจนทำให้เป็นโรค อาจจะไม่จริงเสมอไปนะคะ แต่ถ้าหากจะพูดถึงว่าการทานไข่ไก่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายในแง่อื่นหรือไม่ ถ้าหากร่างกายได้รับสารอาหารประเภทเดิมๆมากจนเกินไป ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากเราจะได้รับโปรตีนมากจนเกินพอดีแล้ว อาจทำให้ไตทำงานหนักเกินไปได้เช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าเราควรทานไข่ไก่ได้วันละกี่ฟองนะคะ หากคุณมีร่างกายที่แข็งแรงปกติ ไม่อ้วนเกินมาตรฐาน ไม่เป็นโรคเบาหวาน โรคไต หรือมีความเสี่ยงคอเลสเตอรอลในเลือดสูง สามารถทานไข่ไก่ได้เฉลี่ยวันละ1ฟอง หรือสัปดาห์ละ7ฟองนะคะ แต่ใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพแล้ว ควรหลีกเลี่ยงไข่แดง และทานไข่ขาวมากกว่านะคะ เรามาดูกันว่าเราจะกินไข่อย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดกันนะคะ 1. ทานไข่ที่ผ่านกรรมวิธีทำอย่างหลากหลาย อย่าทานเพียงไข่เจียว ไข่ดาว ลองเปลี่ยนหมุนเวียนมาทานไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่คน ไข่น้ำ หรือเมนูไข่อื่นๆบ้างนะคะ เพื่อลดคอเลสเตอรอลส่วนเกินจากน้ำมันที่ใช้ทอดไข่นะคะ 2. ไม่ควรทานไข่ดิบหรือไข่ลวก เพราะนอกจากจะย่อยยากแล้ว ยังมีเชื้อซาโมเนลลาที่ทำให้มีไข้ อาเจียน หรือท้องเสีย และคุณค่าทางสารอาหารบางอย่างในไข่ อาจให้ผลได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรจะได้รับนะคะ 3. ควรทานควบคู่ไปกับอาหารอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องหรือผักต่างๆ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน และดูดซับเอาคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกไปบ้างนะคะ 4. ไม่จำเป็นต้องมีไข่เพิ่มในทุกเมนูอาหารก็ได้นะคะ หากเมนูนั้นมีปริมาณโปรตีนจากเนื้อสัตว์ และพืชมากเพียงพออยู่แล้วนะคะ 5. ในเมื่อไข่นั้นมีทั้งโปรตีนและคอเลสเตอรอล ดังนั้นเราควรทานอาหารประเภทโปรตีนและคอเลสเตอรอลอื่นๆ ให้สมดุล อย่าให้มากจนเกินไปนะคะ 6. เลือกทานไข่ไก่จากแหล่งผลิตที่สามารถเชื่อถือได้ และได้มาตรฐานความสะอาดนะคะ ล้างไข่ไก่ก่อนนำมาปรุงอาหาร เพื่อหลีกเลี่ยงการรับเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายนะคะ ทุกท่านอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าไข่ไก่มีโปรตีนที่ดีต่อร่างกาย แต่ก็มาพร้อมกับคอเลสเตอรอล ดังนั้นควรทานแต่พอดีนะคะ และออกกำลังกายให้อย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ รับรองว่าเจ้าไข่ไก่แสนอร่อยนี้ไม่กลับมาทำร้ายคุณแน่นอนค่ะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ